สุดสนามบอลเป็นไงบ้างคะหลายคนแบบสนามบอลหวานมาก
ครับก็เกือบไปไม่ทันครับผมก็รีบบึ่งไปตอนนั้นถ่ายละครเสร็จประมาณ
อ่า
ทุ่มหนึ่งมั้งฮะทุ่มทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยทุ่มครึ่งเราแล้วเราก็ถามพี่เขาว่าเออมันจะทันใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรีบรีบบึ่งไปครับผม
อืมแต่ mission ก็ complete จนได้ใช่ไหมครับคุณคุณ
ครับแต่ก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดตรงที่ว่าไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเปล่าคือก้นแตะถึงเก้าอี้ปุ๊บ
เออ
ประตูที่สองเลย
สองเลย
เออ
สองศูนย์เลย
ผมก็แบบ เศร้าใจแต่ว่าโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
เออแต่ moment วันนั้นก็ได้ร่วมเชียร์กับพี่แอฟเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ พี่แอฟกับผมเนี่ยคือเราก็โฟกัสมากส่วนน้องปีก็สนุกมากๆน้องปีนี่คือโอ้โหกรี๊ดกราดใหญ่ตลอด
เออ
energy แบบสูงมากครับผม
ค่ะได้ได้ได้
เป็นคนที่เชียร์มันมากๆครับ
คือน้องปีก็ได้จับมือพี่ซอนด้วยเขาก็รีวิวไงบ้างไหมคะ
ใช่ อันนี้อันนี้ผมผมไม่ได้อยู่ตอนนั้นก็เลยตอนแรกยังไม่รู้เลยซ้ำครับว่าเออมีน้องน้องปีมีได้จับมือด้วยใช่
อ๋อ เออ ปีใหม่มีมาเล่าให้ฟังไหมว่าแบบอุ้ย
หล่อโอป้า
ได้จับมือได้จูงมือเขาด้วย
อ๋อไม่ไม่ไม่เลยครับเพราะว่าหลังจากตอนที่เราทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็คนเยอะนะก็เดินออกกันอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้คุยเยอะแล้วพอตอนตอนกลับเราก็แยกกันไปขึ้นรถของตัวเอง
อ่า
Moment ในการลุ้นฟุตบอลด้วยกันกับพี่แอฟตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือ ผมว่าสนุกดีนะฮะสนุกดีแล้วแต่ว่าพี่เขาก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบ
อ่า
กรีดการอะไรมากมายนะครับแต่ผมอะคือ มันจะมีหลายจังหวะที่มันจะเข้าจะเข้าจะเข้าแล้วก็โอ้ แล้วเราก็ถูกบดบังรัศมีออร่าด้วยน้องปีที่เขากรีดมันมากครับผม
โอ้โห
พี่แอฟปกติแล้ว
เออเราต้อง boost energy พี่แอฟไหมคะ
อะไรนะฮะ
ต้อง boost energy พี่แอ
ต้องบูท
โอ้ตอนนั้นโฟกัสบอลอย่างเดียวครับ
ฟไหมคะ เออ หรือว่าคุณปีใหม่เขาทำหน้าที่แทนแล้ว
ใช่น้องน้องปีทำหน้าที่แทนแล้วครับส่วนส่วนผมก็โอ้โฟกัสบอลบอลหนักมากครับผม
อืม
หลายคนแซวว่าไปเชียร์หรือว่าไป take care คะ
เออ
ครับก็จริงๆเราเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอ่าสิ่งสิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วฮะแต่ว่า ไอ้จังหวะที่จะจะยิงจะเข้าเนี่ยเราก็เราก็ขอนิดนึงแล้วกันขอขอโฟกัสแต่ว่าไอ้ part ที่ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เออเราก็คุยเล่นกับพี่เขาเป็นตามปกติ
ก็มี moment ที่ชี้แนะไหมคะว่าจุดนี้จุดนี้ต้องเล่นเกมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชี้แนะ
ไม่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 คือจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคนที่ดูบอลเป็นประจำแต่ว่าถ้าอะไรที่แบบเป็นเรื่องทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะติดตามบ้างเป็นระยะระยะครับ
อ่า
แต่ว่าก็กลายเป็นดราม่าเลยอะไรเงี้ย
แต่ มันก็มีดราม่านิดๆค่ะพี่การที่ว่าเรื่องของ
อ๋อ
เรื่องแบบว่า
น้องปีใหม่เข้าไปแบบจับมือกับ
อ๋อ
เรามีโอกาสได้เห็นข่าวนี้ไหม
อ่ามีมีมีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม
ก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายครับเอ่อ แต่พอเราไม่ได้มีแบบ personal connection อะไรตรงนั้นนะเราก็อาจจะ no no comment เรื่องนี้ครับผม
ตัวพี่เอฟเอง
เป็นห่วงไหมเพราะว่า
พี่แอฟเองเขามีแบบซีเรียสกับเออที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือนอย
ผมว่าผมว่าผมว่าพี่เขาก็เข้าใจว่ามันมันมันทำไมถึงเกิดขึ้นแต่ว่า สุดท้ายมันก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย เพราะว่าตัวตัวตัวพี่เขาเองก็มีสนิทกับคุณแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนกันมากกว่าครับ
อืม
อ่าตัวนนกุลเองห่วงความรู้สึกน้องปีใหม่ขนาดไหนคะ
เด็กแค่
คือพอเราเพิ่งเห็นข่าวนะแล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสเจอกับน้องปีใหม่หลังจากที่ข่าวเกิดเราก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับน้องครับ แต่แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่า น้องน้องปีใหม่เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่แล้วครับค่อนข้างมองโลกเป็นแง่แง่บวกเพราะฉะนั้นผมมองว่าน้องปีก็ คงจะ เขาเรียกว่าไงนะ คงจะโอเคคงจะโอเคทุกเรื่องแล้วก็จะผ่านไปได้ครับ
แต่ว่า